ธุรกิจคิดนอกกรอบวันนี้ค่ะ จุ๊กจิ๊กสุภดาจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับกระแสนิยมณขณะนี้ นั่นก็คือธุรกิจปูดองค่ะ และวันนี้ค่ะจิ๊กจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับคุณมิก เจ้าของธุรกิจปูไข่เยิ้ม อะไรคือความสำเร็จของเขาติดตามจิ๊กมาเลยค่ะ
ลองดูครับ ก้ามปูเนื้อนึ่งของเรา อื้อหือ
มื้อเย็นของเราปูไข่เยิ้มอีกแล้ว
และตอนนี้ค่ะจิ๊กอยู่กับคุณมิกบรมวุฒิหรือว่าคุณมิกปูไข่เยิ้มนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณมิกค่ะคุณมิกเองก็รวยอยู่แล้วเป็นนักพิธีกรดารานักธุรกิจแล้วทำไมถึงมาทำปูไข่ขึ้นมาอีกคะเนี่ย
ครับ โอ้โห ครับ คือจริงๆมันเริ่มต้นเลยแรกๆเลยครับ คือเป็นตัวนี้เลยฮะ คือปูไข่เยิ้มดองตัวนี้ เป็นสูตรของคุณย่า
ค่ะ
แล้วพอดีว่าหุ้นส่วนของผมเนี่ยคือเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
พอผมมีลูกเขามาบอกว่าเฮ้ยเราทำธุรกิจกันไหม เขาบอกรับปากว่าจะทำแล้วใช่ไหมบอกใช่ ไหนบอกว่ามีลูกจะทำทุกอย่างเพื่อลูก
อ่า
ก็เลย โอเคงั้นก็ลุย
จากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วคะธุรกิจคุณมิก
3ปีแล้วครับ
3 ปีแล้ว3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจิ๊กว่าต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคบ้างล่ะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็ตอนแรกๆเลยคือวันแรกที่เราทำเนี่ยครับมีปูดองอยู่ประมาณ3เจ้าเอง
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ผ่านมา3ปีเนี่ยมีเฉพาะแค่ปูดองออนไลน์เนี่ยประมาณ200กว่าเจ้าขึ้นภัตตาคารขึ้นห้างมีเมนูปูไข่ดองเหมือนกันหมด
เป็นเมนูพื้นฐานไปแล้ว
กลายเป็นเมนูพื้นฐานแต่เราภาคภูมิใจตรงที่ว่า เราทำให้ปูดองกลับมาเราทำให้คนหันมาเรียกคำว่าปูดองเป็นปูไข่เยิ้มแทน
ค่ะ จนจะกลายเป็นนามสกุลมิกปูไข่เยิ้มแล้ว
มิกปูไข่เยิ้มไปแล้วคือทุกคนหันมาใช้คำว่าไข่เยิ้มแฮชแท็กคำว่าปูเยิ้มปูไข่เยิ้ม
ค่ะ
กลายเป็นมันมาจากเพียงแค่เราพูดกันเล่นๆว่าเฮ้ยไข่มันเยอะมากเลยอะไข่มันเยอะมากปูไข่เยิ้ม by มิกนะครับผม
จุดการทำธุรกิจปูไข่ดองเนี่ย
ครับ
การที่พี่มิกเป็นดารามีชื่อเสียงมันเอื้อกับธุรกิจให้พี่มิกทำให้ขายดีหรือเปล่า
มันก็น่าจะเอื้อครับปฏิเสธไม่ได้มันเอื้ออยู่แล้วกับการที่เราทำให้คนเห็นได้ง่ายขึ้นแต่จริงๆแล้วถ้าของเราไม่ดีจริงวัตถุดิบเราไม่ดีจริง คนเอาไปชิมแล้วไม่ได้อร่อยจริงผมว่าต่อให้มีชื่อเสียงมากมายขนาดไหนก็อยู่ไม่ได้หรอก
ทุกวันนี้คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วยังคะ
ผมว่ายังหรอกครับคือ มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างให้เราพัฒนาให้เราต้องทำเพราะอ่ะผมต้องพูดประเด็นนี้คือพอเราเริ่มทำทุกคนเลียนแบบ
ค่ะ
พอเราทำเมนูแต่ละอันทุกคนทำตาม
ค่ะ
ตอนแรกโกรธไหมโกรธนะแต่พอมาถึงทุกวันนี้ผมมองเป็นเรื่องสนุกมากกว่าตรงที่ว่าอ่ะคุณตามผมจะหนียังไง คุณตามผมจะหนียังไงต่อมันเลยกลายเป็นว่ามันเป็นเครื่องผลักดันที่ทำให้เราต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลาดังนั้นประสบความสำเร็จหรือยังผมว่าประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อที่ไม่มีใครเลียนแบบผมได้แล้วถ้าใครก็ตามที่อยากจะเริ่มธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มจากการที่ไม่คิดที่จะเอาผลกำไรโดยการที่ลงทุนน้อยที่สุดแล้วก็เอาเปรียบผู้บริโภคผมว่าทุกคนน่าจะเดินไปได้ มันปู